เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ พาบุกหลังบ้านนะ รับชมอัลติสที่โกดัง 3 บริษัทเพชรยนต์มีอัลติสอยู่เกือบ 30 คันนะครับ มีหน้าใหม่เกือบ 10 คันนะ สีขาวก็มี 1.8 S Sport นะครับ 1.8 รุ่น V ก็มีไมล์แค่70,000นะครับ ใครอยากได้หน้าใหม่ ใครอยากได้ S Sport แบบนี้ S Sport Option นะครับ แล้วก็หน้าใหม่สีขาวนะครับ แล้วก็แจ้งข่าวสารนะ เดี๋ยวมีสีดำ 1.6 รุ่น G ไมล์90,000 เข้ามาด้วยนะ ใครอยากได้สีดำ สีขาว สีเทาดำ สีบลอนด์นะครับ คลิปนี้คลิปเดียวครบจบทั้งหน้าใหม่หน้าเก่า ผ่อนเริ่มต้น 6,000 กว่าบาท ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่สนใจอัลติสมือสองนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีตอนนี้ผมอยู่ที่โกดัง 3 บริษัทเพชรยนต์นะครับ ใครกำลังมองหาอัลติสนะครับ คลิปนี้นะ เดี๋ยวผมพามารับชมอัลติสเข้าใหม่ ไมล์หลักหมื่นก็มี 1.6 มี 1.8 S Sport มีนะครับ 1.8 รุ่น V ไมล์70,000 ก็มีนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพาดูทุกคันในโกดัง 3 ลืมไป CNG ก็มีนะ เป็น CNG ที่ผลิตเดิมแท้โรงงานมี 2 คันนะครับ เดี๋ยวจะพาไล่เรียงกันไปนะครับ ทั้ง 1.6 1.8S นะครับ แล้วก็ 1.8 รุ่น V นะครับ เดี๋ยวพามารับชมนะครับเดี๋ยวไปดูตรงนี้กันก่อนนะ ไปดู โฉมหน้าใหม่กันก่อนนะครับสำหรับ อัลติสนะครับโฉมเนี่ยก็ตอนนี้เริ่มได้รับความนิยมนะในกลุ่มรถมือสองนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมันเริ่มลงมาพอสมควรแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 479,000 เอง เมื่อปีที่แล้วนะผมยังขายกันอยู่ 500,000 กว่าบาทอยู่เลย 599 นะ ผมจำได้ว่าผมขายไปปี 19เนี่ยแหละนะครับ ขายไป 579 599 569 ตอนนี้นะครับ 479,000 และโฉมนี้เป็นหนึ่งโฉมที่น่าใช้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นโครงสร้าง generation ใหม่ของ Toyota นะครับ เป็นโครงสร้างแบบ TNGA นะครับ เป็นโฉมแรกของ Altis นะครับที่เป็น TNGA ช่วงล่างนะจะดีขึ้นนะครับ แล้วอันเนี้ยเซ็ตนุ่มตั้งแต่โรงงานนะครับ feel เหมือนขับ Camry ที่ย่อขนาดลงมานะสำหรับใครอยากได้นะโฉมนี้ราคามีเริ่มต้นนะ 479,000 เป็นปี 19 นะครับ มีปี 19 ปี 19.20 อะไรแบบนี้นะครับ ในเรื่องของอัตราการผ่อนเนี่ยมันเริ่มต้นผ่อนประมาณอยู่สัก 8,100 8,200 เองนะอย่างคันนี้นะครับ คันเนี้ยจะ 499 นะครับไมล์มาอยู่มาสัก110,000 120,000 ประมาณนี้นะปี 19 ได้เป็นรถหน่วยงานที่มาที่ไปชัดเจนปลดระวางนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ คันนี้ทะเบียน 7322ถ้าเป็นปี 19 นะครับ แล้วราคา rate 499 เนี่ย มันจะผ่อนประมาณ 8,500 ผมมี 2 คัน ไมล์110,000กับ120,000นะ เลือกก่อนเอาไมล์110,000นะครับ เพราะสภาพทั้ง 2 คันสวยกริบนะครับ กระจกของเดิมของแท้โตโยต้าทุกบานนะ ผมเช็คให้แล้วทั้ง 2 คันนะอ่ะด้านในนะคันนี้ล็อกขออภัย ด้านในอ่ะจะได้เป็นเบาะ bucket seat และเบาะเหมือนกับพวกS Sport แต่ได้เป็นเรื่องของความนุ่มที่ดีกว่ามีแอร์หลังนะครับเป็นโฉมแรกที่มีแอร์หลังคันแรกเป็นไงบ้างครับน่าสนใจไหมคันนี้เลขไมล์120,000 499,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,500 บาทตลอดสัญญานะครับโครงสร้างเป็น TNGA ช่วงล่างแยกอิสระทั้ง4ล้อนะครับใครชอบความนุ่มใครชอบมีแอร์หลังใครชอบเบาะนุ่มๆนะครับเหมือนกับ feel ขับแคมรี่คันนี้เลยนะครับแอร์ได้เป็นดิจิตอลออโต้และป้ายแดงออกมาเกือบ 900,000 นะตอนนี้เหลือแค่ 499,000 สำหรับคันนี้มีอีก rate หนึ่งนะ479ก็มีนะจอดตรงนั้นอยู่2คันนะ479มาเดี๋ยวผมพาเดินผ่านคันนี้ให้ดูคันนี้ก่อนนะครับ196นะครับ อัลติส 1.6 รุ่น eCNG นะออกมาป้ายแดงเนี่ย 929,000 929นะครับ 929,000 ตอนนี้นะคันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 389,000 เท่านั้นเองเลขไมล์130,000นะครับ 134,000 กิโลนะครับได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมือเดียวแท้ 100% เลยนะครับCNG เดิมแท้โรงงานข้อดีคืออะไรปกติถ้าเราไปซื้อพวก Altis ซื้อรุ่นอื่นเนี่ย Vios เนี่ยเราเติมแก๊สเองนะ LPG หรืออะไรแบบเนี้ยเราต้องเติมตรงนี้ใช่ไหมเราต้องเปิดฝากระโปรงหน้าแล้วเติมใช่ไหมแต่อันนี้นะครับมันสามารถเติมจากที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับมันจะแยกสัดส่วนชัดเจนเลยว่าอันไหนรูก๊าซอันไหนรูน้ำมันนะครับสะดวกกว่าแล้วถังนะครับปลอดภัยนะครับผลิตจากโรงงานโตโยต้านะ set up จากโรงงานโตโยต้าซึ่งมันก็ในเรื่องของมันจะมีพวกโครงสร้างนะครับที่มันป้องกันเกี่ยวกับถังก๊าซนะครับดีกว่าที่เราไปติดเองนะเพราะผลิตมาเพื่อ CNG นะสำหรับโครงสร้างตัวนี้นะครับก็ ถังก๊าซเนี่ยตามอายุมันใช้งานได้ 20 ปี ตอนนี้ใช้งานไป 6 ปีเท่ากับว่าคันนี้คุณเอาไปขับได้แน่ๆ 14 ปีนะครับก่อนที่หมดอายุถังนะครับ สวยน่าใช้นะครับ 1.6 รุ่น eCNG ทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นกทมให้มี 2 คัน 196 กับ 197 197 เนี่ยไมล์มันจะอยู่แค่ 101,000 คันนั้นจะ 399 คันนี้ 389 คันนี้ผ่อน 6,600 นะครับคันนั้นผ่อน 6,800 นะครับต่างกัน 200 บาท ไมล์ต่างกัน 30,000 โลนะครับลอง เทียบดูนะครับถ้าเป็นผมนะผมเอานู่นอะเพิ่ม 10,000 นะไมล์น้อยกว่า 30,000 โลนะครับอ่ะมาดูนะครับโฉมหน้าใหม่อีก 2 คันนะครับมีสีขาวด้วยนะแล้วก็มี S Sport นะครับมี S Sport ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวพาดูคันนี้ก่อนเลย คันนี้ Altis นะครับโฉม new นะโฉม new ได้เป็นโครงสร้าง TNGA เหมือนคันแรกนะครับแต่คันเนี้ยเลขไมล์จะขยับขึ้นมานะครับสองคันนี้เลขไมล์จะประมาณ 150,000 กับ 160,000นะครับทั้ง2คันนะครับเลขไมล์พอกันนะ 150,000 กับ 160,000นะครับราคาอยู่ที่ 479,000นะครับ อยู่เพชรยนต์มานะเพิ่งเคยเห็นโฉมปี 19เนี่ยแล้ว rate 479นะครับมา2คันแรกเลยนะใครสนใจนะทักไลน์ ID PEK152 นะครับหรือโทร 0659513374 โครงสร้างแบบ TNGA นะครับแอร์เป็นปรับดิจิตอลออโต้แล้วนะแล้วก็ได้เป็น เบาะนุ่มๆนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะตรงนี้นี่ครับเบาะนุ่มๆมีแอร์หลังภายในสวยนะสีออกเทานะครับตัดกับ ครีมนะครับแบบนี้นะครับ ด้านหลังแอร์แบ็กมีให้ 7 ใบเหมือนกันนะเนี่ยสังเกตเบาะของเขาจะเป็นแบบบุๆแบบนี้นะครับ จะเหมือนกับพวกแคมรี่นะแล้วก็แอร์แบ็กมีนะครับ ด้านข้างมีนะข้างหลังนะครับ ข้างหน้า 5 ข้างหลัง 2 เหมือนกับตัวเดิมนะ แต่ว่าอันนี้ได้เป็นแอร์หลังมาแล้วนะด้านหลังก็สวยสมบูรณ์นะครับ ดูเป็นทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะ เป็นอัลติสที่โฉมดูเป็นสปอร์ตแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันหน่อยสำหรับคันนี้อ่ะคันนี้ล็อกขออภัยนะครับขออภัยอ่ะล็อกบางคันไม่ล็อกบางคัน คันนี้ 479,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,100 กว่าๆอาตีไป 8,200 นะครับ ทั้ง 2 คันมีไมล์150,000กับ160,000นะครับ ใครถูกใจคันไหนนะ add ไลน์เข้ามาเลยนะครับสองคันนี้เดี๋ยวส่งรูปให้ดูเพิ่มเติม แต่บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ผมอย่างผมเนี่ยทุกคันที่ขายผมก็ลองขับเองนะครับกับน้องๆนะครับไอโฉมเนี่ยข้อดีนะครับมันดีกว่าโฉมปี 18อะตรงที่ช่วงล่างมันแยกอิสระ4ล้อนะผมขับเข้ามาที่โกดัง3เพชรยนต์เนี่ยมันจะเป็นทางที่เป็นลูกรังหินใช่ไหม เรารู้เลยว่า แรงสั่นสะเทือนที่มันเข้ามาในตัวรถอ่ะมันน้อยกว่านะครับ อันนี้มันแยกอิสระ4ล้อ ถ้าเป็นตัวเก่าอ่ะล้อหลังมันจะเป็นคานนะครับ มันจะเป็นคานตรงนะครับ แต่อันเนี้ยมันแยกอิสระแล้วเป็นปีกนกนะครับ double wishbone แยก4ล้อบอกเลยว่าคุ้มนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ เทคโนโลยีนะครับ เป็น TNGA เนี่ยเวลาเราเข้าโค้งเข้าอะไรเนี่ย การเทตามนะครับ มันจะเขาเรียกว่าการโยนเนี่ยมันน้อยนะครับ โครงสร้างมันจะถูกปรับรถอะให้มันเตี้ยลงสังเกตนะ อันนี้เทียบกันนะ ปี 18 กับปี 19 นะครับ มันเทียบกันนะ ไอตัวปี 18อะหลังคามันโป่งกว่า มันสูงกว่านะครับ ในเรื่องของ aerodynamic นะครับ การเลี้ยวอะไรมันอาจจะมีการเทไปบ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นโฉมเนี่ยนะครับ สวยน่าใช้นะครับ แล้วก็ความปลอดภัยดีเยี่ยมนะครับ คันนี้เป็นสีขาวนะ ปี 19 ปลายปี ผลิตปลายปีจด 20 นะครับ ใครอยากได้สีขาวนะ เข้ามาแล้วนะ คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้พิเศษ 529,000 เลขไมล์ประมาณ100,000นะ คันนี้เลขไมล์แสนเดียวนะครับ ได้ปี 19.20 ได้สีขาวนะครับ สีขาวมันนี่มีมาบ่อยๆนะ คันนี้ไมล์ประมาณ120,000ประมาณนี้110,000 120,000นะครับ รถหน่วยงานปลดระวางเหมือนกันนะ 529,000 เป็นปี 19.20 สวยๆ แบบนี้เลย ใครสนใจโทร 0659513374 นะ สีขาว นานๆมาทีนะครับมาดูคันต่อไป S Sport นี่นะครับ S Sport เป็นตัวแต่งนะ สีขาวมุกนะครับ ใครอยากได้เนี่ยผมมี 2 คันนะ S Sport กับ S Sport Option นะครับ คันนี้ทะเบียน 8587 นะสวยๆเลย ข้อดีของ S Sport นะล้อแม็กจะเป็น 17 นิ้วนะลายใหม่นะครับ ลายที่พิเศษทำเฉพาะ S Sport นะครับ ภายในนี่ภายในนะครับ มีกล้องถอย มีจอทัชสกรีน มีแอร์ดิจิตอลปรับออโต้ให้แล้ว คันนี้เลขไมล์150,000นะครับ เลขไมล์150,000เอากล้องไม่โฟกัสนี่ไมล์150,000ได้ push start แล้วนะครับพวงมาลัย multifunction มี paddle shift ได้ให้แล้ว ด้านบนยังปรับสภาพไม่เสร็จนะครับ รอเบาะคนขับเนี่ยหนุนอยู่นะอ่ะได้เป็นเครื่อง1,800นะครับ ออกป้ายแดงมาเกือบล้านนะ 979,000 ตอนนี้นะครับ เหลือแค่ 489,000 นะครับ ได้สีขาวมุกไมล์150,000สวยกริปนะครับ ใครอยากได้นะครับ S Sport ผมมี 2 คัน S Sport กับ S Sport Option ราคา diff กันอยู่หมื่นเดียวนะครับ S Sport ธรรมดาก็จะ ราคาอยู่ที่479นะอันนี้เป็นออปชันนะผมซื้อนี่ซื้อไปออปชันไปเลยนะครับมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนมีเบาะไฟฟ้าให้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูคันอื่นๆอีกนะสำหรับ อัลติสนะครับที่ผมพาดูเนี่ยเป็นพวกคันที่น่าสนใจนะแต่ยังมีคันที่น่าสนใจอีกใครรอตัว V อยู่นะครับอย่าเพิ่งปิดคลิปนะใครรอตัว V อยู่อย่าเพิ่งปิดคลิปนะเดี๋ยวผมพาเดินไปมุ่งหน้านะครับไปสู่ตัว V นะครับตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปสู่ตัว V นะมีตัว V สีขาวไมล์ 70,000 โลนะครับ ตัว V สีขาวไมล์ 70,000 โลนะท็อปสุดนะครับมี navigator นะมีระบบนำทางนะมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ Air Digital Auto มี Cruise Control มี Paddle Shift มีอะไรอีกอะ Nano E นะครับเบาะหลังพับได้เป็นรุ่นเดียวของ Altis ที่เบาะหลังพับได้นะครับ สวยแบบนี้ใครสนใจมั่งทะเบียน 6574 Altis 1.8 รุ่น V ปี 17 นะครับรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางไมล์ 70,000 สวยกริปนะครับโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคันนี้ 479,000 คันนี้ฟรีดาวอ่ะมันจะผ่อนอยู่ประมาณเดี๋ยวนึกก่อนนะครับผ่อน 8,000 กว่าบาทประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นราคาให้นะได้เบาะไฟฟ้าเป็นคู่หน้าแล้วนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเนี่ยมีเฉพาะ V นะถ้าเป็น S กับ S Sport Option เนี่ยมันจะได้แค่คนขับนะครับอันนี้ได้เป็นคู่หน้าเลยสวยกริปนะภายในเป็นสีดำนะครับสวยน่าใช้ใครอยากได้คันนี้นะโทร 065-951-3374 รุ่น V นะครับท็อปสุดมีม่านหลังนะครับอีกหนึ่งจุดนะที่มันมีนี่จะมีม่านหลังแบบนี้ให้นะแต่เป็นม่านหลัง manual จะไม่เหมือนแคมรี่นะที่เป็นออโต้นะครับอ่ะนี่มีที่วางแขนให้นะครับครบจบเลยที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังก็มีให้2จุดใครอยากได้อัลติสตัว V นะครับออเดอร์ได้โทรหาผมได้ 065-951-3374 ไมล์ 70,000 โล 479,000 นะครับท็อปสุดนะป้ายแดงออกมา 1,079,000 ตอนนี้นะเหลือแค่400,000 กว่าบาทนะ479นะผ่อนนะ 8,000 กว่าบาทนะครับโทรหาผมได้นะ 065-951-3374 ท็อปสุดขาวมุกนะครับมาดูคันต่อไปคันนี้ 6402อ่ะใครกำลังรอปี 19 ไมล์หลักหมื่นเดี๋ยวมีให้อีกคันนี้เลขไมล์ 101,000นะสเปคเนี่ยผมมีเยอะนะครับใครอยากได้อัลติสนะไมล์ประมาณเนี่ย 102,000 101,000 101,500อะไรประมาณเนี่ยนะครับ 419,000 เองนะป้ายแดงออกมา 869,000 รถปี 18 รถในงานมือเดียวแท้ๆปลดระวางสวยๆกริบๆนะปรับสภาพให้พร้อมใช้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นก็แค่ 2.79 ที่ผมพูดมาทั้งหมดนะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ 7 ปีประมาณ 4.49 4.79 นะครับ 7 ปีนะจะผ่อนฟรีดาวอย่างคันนี้ฟรีดาวผ่อน 7,100 ก็คือ 7 ปีนะผ่อน 7,100 แบบคุณไม่ต้องดาวสักบาทนะครับอ่ะรถล็อกขออภัยนะเดี๋ยวไปเปิดคันอื่นดูดีกว่านะรถมันล็อกนะครับอ่ะดูคันนี้กันต่อนะครับ อัลติส 1.6 รุ่น G ปี 10 ปี 19 แล้วนะครับเป็นปี 19 กลางปีนะยังได้เป็นโฉมนี้อยู่นะครับใครอยากได้เป็นปี 19 แล้วเป็นโฉมนี้นะเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับโฉมใหม่เลยนะอึดถึกทนเหมือนกันแต่แค่ภายนอกต่างกันนะภายในต่างกันนะครับเล็กน้อยนะครับใครสนใจโฉมแบบนี้นะได้ปี 19 อย่างปี 19 โฉมใหม่เนี่ยมันเริ่มต้นประมาณ 479 ใช่ไหมไมล์มันแสนกลางนะครับถ้าเป็นโฉมเนี่ยไมล์แสนกลางเริ่มต้นประมาณสัก389 399เห็นไหมราคาก็ดีกันประมาณสัก 7-8 หมื่น 8 หมื่นประมาณนี้นะครับอย่างคันนี้ไมล์90,000 ปี 19 ผลิตกลางปีผลิตประมาณเดือน 5 จดทะเบียนประมาณเดือน 7 นะครับผลิตจากโรงงานเดือน 5 จดทะเบียนเดือน 7 นะครับไมล์90,000 โลนะครับ 1.6 รุ่น G ปี 19 439,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,400 นะคุณได้ปี 19 ด้วยนะแล้วคุณผ่อนแค่ 7,400 นะนี่ไมล์90,000นะครับคันนี้ไมล์90,000นี่นะครับมีใบเช็คศูนย์ประวัติศูนย์ครบนะครับ QC part ต่างๆ ครบนะครับได้ push start นะภายในสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยสนใจโทร 0659513374 คันนี้รถสวยพร้อมใช้นะเดี๋ยวล้างนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ซื้อได้แล้วนะครับไมล์90,000ไมล์90,000นะครับ439,000นะครับปี 19 ก็ ต้องให้ trick แบบนี้ ถ้าเป็นผมมีปี 18อะแล้วไมล์มัน 90,000 เหมือนกันอะมัน429อะ ผมว่าซื้อปี 19 ไปเลยเพิ่ม10,000นะรถมันใหม่กว่าปีหนึ่งนะครับอ่ะประมาณนี้อ่ะคันนี้2131 2131คันนี้เลขไมล์90,000นะครับเป็นปี 19 เหมือนกัน2คันนี้ไมล์90,000ทั้งคู่นะคันนี้ 94,000คันนี้ไมล์97,000นะครับปี 19 ทั้งคู่นะสวยน่าใช้ทั้งคู่นะครับทะเบียนใกล้กัน2131 2132นะครับปี 19 ทั้งคู่ไมล์90,000ฟรีดาวน์ผ่อน 7,400 บาททั้งคู่สนใจคันไหนก็ add ไลน์เข้ามา ID PEK152 นะครับติดต่อหาผมนะเดี๋ยวคือคลิปเนี้ยผมพาดูรวมๆนะไม่ได้เจาะลึกละเอียดแต่อยากให้ผมถ่ายคันไหนเจาะลึกละเอียดอะ add ไลน์เข้ามาเดี๋ยวผมจัดการให้นะผมผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือ2อย่างมืออาชีพมานะครับมีใบ certificate มีใบรับรองการดูรถการตรวจรถนะครับแล้วก็เป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์สนใจคันไหนนะครับทักไลน์เข้ามาถ้าเป็นอัลติสเนี่ยชำนาญเลยบอกเลยนะว่าชำนาญนะครับถ่ายมาน่าจะ 600-700 คันนะครับจะรู้เลยว่าคันไหนแปลกไม่แปลกนะคันไหนคุ้มนะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้ add ไลน์ ID PEK152 หรือ add ไลน์ผ่านเบอร์โทรศัพท์ก็ได้065 951 3374 ครับอ่ะหน้า new หน้าใหม่นะครับคันนี้5107คันนี้ 499,000 เลขไมล์101,000เลขไมล์101,000นะครับคันนี้ที่บอกไปนะครับว่ามันมีไมล์101,000อยู่นะคันนี้ 499,000นี่ภายในสวยน่าใช้นะครับที่บอกไปนะตัวหน้าใหม่นะ จะมีแอร์ดิจิตอลออโต้นะครับเบาะนุ่มๆแบบนี้นะเบาะใหญ่ๆ bucket seat นะเบาะมันจะเหมือนพวกตัว S อะแต่ว่าสีมันก็จะคนละสีเนาะแต่มันได้ความนุ่มเหมือนพวกแคมรี่นะครับช่วงล่างก็ดีแอร์หลังก็มานะครับแบบนี้น่าใช้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 ย้ำคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,500 บาท 5107 นะทะเบียนที่สนใจโทร 065 951 3374 ครับมาดูคันต่อไป 4247 ดูราคาก่อนนะแอบโฉบดูราคาอ่ะคันนี้ ไมล์100,000กับอีก 3,000 นะครับปี 19 3439 นะถ้าจะเอาคันนี้นะคุณเลือกไอ้2132 กับ 2131 ดีกว่านะไมล์มัน 90,000 นะไมล์มันน้อยกว่า10,000 โลนะครับก็ขออนุญาตข้ามนะครับความน่าสนใจที่น้อยผมข้ามเลยนะครับแต่ว่าจะให้ดูทะเบียนอะไรเงี้ยเผื่อ ท่านไหนชอบนะมาดูคันนี้กันต่อ 4104 4104 นะเป็นปี 18 นะครับเลขไมล์130,000กระจกของเดิมของแท้นะแล้วก็คันนี้ราคา 400,000 กับอีก 9,000 ฟรีดาวผ่อน 6,900 กว่านะครับเลขไมล์130,000ก็สวยน่าใช้นะครับใครไม่ได้ซีเรียสอะไรเยอะอยากผ่อน 7,000 เงี้ยนะก็ออกแบบสเปคนี้ก็ได้นะไมล์130,000มันไม่ได้เยอะเลยนะรถมันปี 18 ใช้งาน 6 ปีเฉลี่ยใช้งานต่อวันก็50 กว่าโลนะครับก็เหมือนเราขับไปทำงานนั่นแหละขับไปเที่ยวนั่นแหละครับไม่ได้วิ่งโหดอะไรนะครับสวยน่าใช้นะภายในสะอาดสะอาดนะครับพร้อมใช้แล้วนะคันนี้นี่ ผ่อน 6,900 นะครับได้คันนี้เลยไมล์130,000นะปี 18 นะครับ 1.6 รุ่น G นะครับสวยน่าใช้สภาพดีอ่ะมาดูคันต่อไปมาดูคันต่อไปกันบ้างคันนี้สีเทาดำใครอยากได้สีเทาดำนะครับอ่ะผมลืมแจ้งเลยเดี๋ยวต้องไปใส่ตรงไฮไลท์ต้นคลิปมีอัลติสสีดำเข้ามานะครับไมล์ 90,000 ปี 18 1.6 รุ่น G นะครับราคาน่าจะ 400,000 ต้นๆนะครับผ่อนน่าจะ 7,000 กว่าบาทนะครับใครรอสีดำนะ add ไลน์ ID PEK 152 เดี๋ยวส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมก่อนนะสำหรับอัลติสสีดำจะมีเข้ามานะน่าจะเข้ามา วันเสาร์วันจันทร์เนี่ยแหละนะครับเนี่ยประมาณวันไม่ 15 ก็ 17 เนี่ยแหละ2วันนี้จะมีอัลติสสีดำเข้ามานะไมล์ 90,000 นะครับเอาเรามาดูคันนี้กันต่อคันนี้ไมล์ 101,000 เลขไมล์ 101,000นะทะเบียน 5676 นะครับอัลติส 1.6 รุ่น G ปี 18 ปลายปี.19 สีเทาดำน่าใช้นะครับสีนี้หายากนะ metallic blue นะครับก็ 419,000 นะฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณสัก 7,100 ไม่รู้ล็อกเปล่าเดี๋ยวเปิดก่อนไม่ได้ล็อกนะครับนี่เลขไมล์ 115,000 ภายในสวยสะอาดสะอาดนะครับสนใจนะสี metallic blue นะครับยังมีอยู่นะ 0659513374 โทรมาได้เลยยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับอัลติสเฉพาะทางอยากซื้ออัลติสนะครับอยากได้คัดเกรดอยากได้เฉพาะทางนะครับอัลติสเนี่ยเรามีโห50กว่าคันนะแต่คันไหนล่ะที่มันคุ้มคันไหนล่ะที่มันเป็น king ใน rate นั้นๆนะครับนะที่มีอยู่เดี๋ยวผมจะทยอยส่งให้ add ไลน์ผมได้เลย ID PEK 152นะชำนาญการอัลติสเฉพาะด้านคันนี้กันต่อ 7530 นะ 1.6 รุ่น G สีบรอนซ์เงินนะโอ้โหยอดนิยมอันดับ1ปี 18 เลขไมล์ 101,000คันนี้เลขไมล์ 101,000นะครับสนใจใครชอบทะเบียนนี้ก็ทักไลน์มาได้นะผ่อน 7,100 เองคันนี้นะครับผ่อน 7,100เจอซีวิกนะแต่คลิปนี้นะผมจะอัลติสล้วนๆนะครับขออนุญาตข้ามนะมีอัลติสอีกนะโซนนี้ 7270 7270โฉบราคาก่อนปี 18 นะครับปี 18 เลขไมล์ 101,000นะครับ 419,000 คันนี้ฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณสัก 7,100 ฟรีดาวผ่อน 7,100 นะคันนี้ 01 4201 คันนี้ 429 ปี 19 นะครับ 419 นะครับ ไมล์160,000ไมล์160,000ราคา 419 รถปี 19 นะครับ ก็มันได้ปี 19อะครับ แต่ว่าไมล์มันเยอะนะ มันเลยได้ rate ราคาเหมือนปี 10 ปี 18 นะครับ 419 นะ สนใจอัลติสนะครับ รุ่นไหนแบบไหนนะ สามารถ add ไลน์หาผมได้นะครับ คลิปนี้นะผมมั่นใจว่าใครดูนะครับ ได้แนวคิดด้านอัลติสนะ พอสมควรนะครับว่าโฉม new นะ หรือว่าโฉมนี้นะครับ ต่างกันยังไง หรือเป็น CNG ก็มีนะครับ หรือเป็นท็อปสุดตัว V คันนั้นก็มานะครับ สนใจรุ่นไหนแบบไหนก็ add ไลน์นะครับ หาผมได้นะ เป็กเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่นี่ ให้คำแนะนำที่ดีกับพี่ๆแน่นอนนะครับ เพชรยนต์เปิดทำการมา 24 ปีแล้วนะ ปีนี้นะครับ ก็คัดรถสวยคุณภาพเกรด A ให้พี่ๆรับชมแบบนี้กันทุกวันนะก็ เดือนหนึ่งเราขาย100กว่าคันนะครับ150 อะไรแบบนี้นะครับ ก็มีความชำนาญการนะแล้วก็มีมาตรฐานที่ดีแน่นอนนะครับ ทุกคันเราคัดเกรด A นะครับ ขายแบบตรงไปตรงมาซื่อสัตย์นะครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะสนใจรุ่นไหนแบบไหนทักไลน์เข้ามา วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ